เงินเล่าหนอก
สวัสดี
บ่ได้
เก่าๆเด้
ค่ะท่านผู้ชมมา
บ่ทักว่าได้
ถือกันแล้วเก่าเก่า
พบกับช่องวาสนานำโชค
ท่านได้ได้
แต่เจาะบ่ถือเจาะถือแต่ว่าหลุดมันหลุดสองตัวที่ผม
เนาะค่ะเสียงดังในจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มาตามเลขพ่อซัก
สามหก
หนึ่ง
เนาะค่ะเนาะ
เก้าออก
กับเก่า
หลุดหนึ่งติเลขเล่าติ
สามเก้าเก้า
หนึ่งกับเก่ามันขึ้นดิรุ่นหนึ่งกับเก่ามันขึ้นดิ
เอาค่ะ
โอ้
แมนเดือนหนึ่ง
แตกสามศูนย์
เห็นอยู่
เดือนหนึ่งร่องเก่า
แล้ว
ว่ามาหัดถืออยู่แต่ว่าเพิ่นให้ถืออยู่แต่ว่าความต้องเล่นหนึ่ง
อ่า ก็ว่านั่น
ถือ
แน่นอน
อาจารย์เพิ่นก็เปิดเบิ่งอยู่
หลุดสองโตเนาะ หลุดสองโตเลย
ตัวละร้อย
ก็ฮู้แล้วฮู้ว่าเขาแล้วว่าซั่นดอก
โตละลายเลยเนาะ ร้อยแต่หลุดตัวละหาร้อยคนน่ะ
โอ้
เออสองโต
โหว่าไปอีกละ
ดีเลยเนาะ
ประหัด
คือสิลูกคักลูกแน่ปะน่ะมันเบิดจังเมือน
ประหัดบ่เจาะ ไอ้เจาะบ่เก้าเก้า
เจาะอะนะปู
เสียงอีหยังละสุ
จักร้อย
เจาะร้อยหนึ่ง
โอ้ยเสียดายแล้วคนนำมันหลายๆแล้วอ่ะ
ว่าท่านมีกับเอาเอาละหมื่นสองหมื่นก่อนละ
เอาพอสัก หมื่น
ตอนนี้
มีเขา
วันสุดท้าย
ว่า
ว่าทัก
แล้ว
ตอนนี้มาจอด
มีบอก
นี่ฮะตอนนี้
เอา
ตอนนี้ก็จอดตะโลมา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เดือดสกาวแล้วก็แป้งไล่ล่ากับสายฟ้าพระรวยวาสนาน้ำโซวัน
อาจารย์ได้ศูนย์สามเจ้าศูนย์สามสิบบาท
มา
นี้มาตามมัน
มาใช่ไหม
หวยพ่อซักโค้งสุดท้ายเอาตัวเดียวปูเพื่อใดตัวไหนปูสี่ศูนย์
เสื้อกา ปาดมากไก่แท้
โค้งสุดท้าย
จักแล้วว่าในสามกัน
โค้งสุดท้ายเลขพ่อศักดิ์
ไม่ถามกัน
อ่า
เนาะค่ะเนาะมา
เอา
บ่คนละโตอยู่แล้วหกสี่นี่เขาทำได้หกสี่
ฟังกันเนาะค่ะพี่เนาะ
เอาหกสี่งามดิ
สามล้อ ปา
หกแปดคนหกสี่คนละ
ด เสื้อกาวนะ
เนี่ย
ตัวบานี้สี่สองเทียเลยบวกกันมันเลยเป็นแปด
ปาด สามล้อมาก
สามล้อมาคือเบิ่งมีความเพียรบ่เจ้าว่า
แมนแมนแมน
บ่ตักบ่ได้ดอกมันคือสีนี่
ยอดเด้อ
สีนี่แหละแบบมันจะงาม
สีนี่ สีนี่ก็เขียนออกบ่นี่
ออก
โอ้ย
บึงน้ำเงินก็มีได้
เอ้โอ้ย มันต้อง
อันนี้ก็มีทับ
ไปดูตำราตัวมันสิเดาได้
เอาค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดสนใจครีมทักไลน์
สิงหาสองห้าหกห้าเนาะครับ เอาเขียนแขนเด้อ
เขียน
งวดนี้
โค้งสุดท้ายแข็งแข็ง
ผิดเขียนผิดตัวนี้เขียนผิดเขียนผิด
ค่ะท่านผู้ชมเอา
สิบ
แตกดีอยู่เมื่อคืนอาจารย์ก็แตกอยู่ศูนย์สาม้
โอ ย โอ้นี่สิบสิบ
ส่วนไผจะไปเบิ่งเลขเล่าก็ไปเบิ่งเลขเล่าในช่องพหัสแฟมิลี่เพราะว่าเพิ่นลงให้ทุกคลิป
หนึ่งห้า
แต่ว่าเพิ่นก็ได้ปิดลงไปแล้วมันก็อยู่กันโดนแล้วเนาะ
หก แปด
ซึ่งโทรศัพท์เพิ่นก็มีปัญหานำ
เก้า
เนาะฮะ
ก็สับเบาแว่งเลยบัด
สิบ
แม่น
เบาวังเลยล่ะ
บน
เปิดกลุ่มแมยูรอก่อน
เขียน เขียนผิดก็เป็น เอา
อ้าวท่านผู้ชม
หลักสิบ
อ๋อเขาอะแม่
ที่หนึ่ง
ขึ้นมาบอก
แปดเก้า
ครับ
หลักหน่วย อันนี้มันหน่วยตัวนี้มันไปเขียนผิดให้หยัง
อืม
เขียนผิดให้หยัง
เปิดกลุ่มไม่ผู้ละห้าร้อย
หนึ่งแปดหนึ่งเก้า
บ่ออกแล้วกูกลุ่มปี้นะ
เอา
กลุ่มปี้
เอาคือ
หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ย
เดี๋ยวว่าให้ระเบิด
เอาคือหายวะ
ที่เจ้าสิจำเลขเจ้าของไม่ได้บอกภาษา
เนาะเนาะ
เออ เจ้าเขียนลงไปเลย
จำบ่ได้บ่ได้
เออ เราต้องเขียนนั่นหลายๆก่อนเลยเราถึงเน้น
แม่นบ่เขียนหลายๆแล้วก็ตัดตัดตัดเอ็นซีว่าเฮ็ดเฮ็ดหยังก่อ
อย่าสิไปลบเล่าเล่าสูตรไผสูตรมัน
แม่นบ่ต้อง
โอ้เสียง
เอาหลงเลข
นี่สิไปซ่าเดือนสกาวเลยครับเด้อเพิ่นก็เว้าไปจังซั่นล่ะ
เราเฮ็ดไปได้หลายเราก็สิเหลือแค่ตัวเดียวหั่นล่ะ
โอ้ยบ่ ซาบ่ซาหูแล้ว
ยินบ่เขียนไว้สามหน้ากระดาษก็เหลือตัวเดียว
นิสัยเดียนสะเกาก็หูแล้วสิไปซ่าอิหยัง
เขียนหลายในภาษากันน่ะเขียนเขียนทั้งหลายเนาะ
บ่บ่แม่นบ่ออกจาก FC มันซื้อดอก
อ่าอ่า
อือ
มันแม่นแต่เขียนทั้งหลายแค่เขียนเหลือตัวเดียวนั่นนะ
เพราะสักเขียนทำไม
ฮะ
เจ้าก็เบิ่งตำราเราได้แม่นหยังนั่น
โอ้ยบ่เห็นเลย
มันมาหัง
โอเคโอ้บ่แม่น
ไหลลืดๆว่ามันเรียกหุ้นหลายคัก
แม่นแม่นเนาะ
คือบ่ไทยว่าเส้นกล้วยแดงนี่เขาบนล่างพุ่นน่ะ
อืม
แม่นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแดงเส้นด้วยแดง
เว้ย บนล่าง นี่
อ่านี่บ่
ให้ปูนี่เด้อ
วายของอาของอาตมาออกพรรษา
แม่น แม่นบ่
ครับหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
ของอาตมาออกพรรษายังเอา
หก
ให้ปูนี่นะ
ค่ะ
แปด
ออกพรรษาออกพรรษา
หกเก้าเก้า
โอ้ก็จะไปนั่น
เก้าแปด
ซื้อเลขน้ำ
เก้าเก้า
เดือนสกาวเกือบถือไว้ซื้อสี่เจ็ดออกสี่หนึ่งไว้
จัดไหม
โอ้ย
ผู้หญิงปู
งวดที่แล้ว
อ๋อ
มันออกหนึ่งสี่
กับ
ซื้อ
เจ็ดกับหนึ่งเนาะ
เออ
บนเอาซ้ำนี่ก็เล่นก็รวยแล้วล่ะ
เกือบแล้ว
เอาซ้ำนี่ไปเลยก็รวยเนาะพอสักวานเนาะค่ะเนาะ
แม่น
มีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหกแปดหกเก้าเก้าแปดเก้าเก้า
คือสกาวมั่งกินบ่
ห้าหมื่นกีนี่ค่ะ
เห็นบ่
ค่ะ
ขับลังมากมันแต่
มาแต่ทั้งนี่ค่ะโคกสูงค่ะ
มันเห็นอยู่
อ๋อตรงซื้อบ่สักไหม
เนาะ
จะเป็นวิศวะบ่ว่าวิศวะเขียน
อิสงะ
อ๋อ
บ่แม่นอิสวะโอ้มันถูกเนี่ย
ปริศนา
นี่แหละนี่แหละอย่าไปซ่าเดือนสกาวแล้วครับเลย
เนาะเว้าหยังเว้าบ่ถูกเดาไป
วิศวะ
เว้ย
ถ้าเป็นมันเดอันนั้นน่ะ
อ่ะค่ะท่านผู้ชม
เว้ยเว้ย
อ่าครับ
เดาก็เดามันถูกแน่ไหมล่ะ
เอาให้บ่ซักฟังบ่ซักบ่ FC อยากฟังเสียงบ่ซักผู้นี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวสกาวก็บ่ไลน์แล้ว
บ่ เล่นไปเลย
ค่ะ
มันจะหมดอายุแล้วนี่
ค่ะ
อีกจักสองสามมือก็เบิดอายุเลย
ยี่สิบ แม่นแม่นแม่นแต่ว่าบ่เบิดบ่เบิดดิยะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดู
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสี่
ห่วย
แปดเก้างวดที่แล้วเนาะ
ค่ะ
วาน
เก้าสี่หนึ่งสี่บนล่างงวดนี้ยังแถมมาอีกยังบ่นเบิดอายุอยู่
หนึ่งสี่แปดเก้า
ตัวนี้ติค่ะ
แม่น
ยังมาตัวเก่าบ่ค่ะ
ถูกต้อง
จับใส่รถติค่ะ
บนล่างคือเก่า เลขหกตัวกลับเป็นสิบสองบนล่างยี่สิบสี่ตัว
อืม ค่ะ
บนล่างยี่สิบสี่
นี่ยังมา นี่นี่ประกบก็ยังมีมันอยู่นี่
ค่ะ
ยังมีมันอยู่นี่
แสดงว่ารอบนี้หกกับเก้ามาแรงหรือยังไง
เออหกกับเก้ามาแรง
ค่ะ นี่เอียงหัน
ไม่หยังอ่ะ
สัญลักษณ์หนึ่ง
แมน
หนึ่ง
หนึ่งมาแรง
ติดหนึ่ง
หนึ่งตัวเดียว
หนึ่งตัวเดียวเลย
หนึ่งแปด
หนึ่ง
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 ตัวเดียว
แปดหนึ่งเก้า
เก้า
หนึ่ง
หกแปดหกเก้าเก้าแปดเก้าเก้าห้วย
ตัว หนึ่งตัวเดียว
ตรงซื้อไปแต่อ่อนซ่อนเนาะค่ะเนาะ
เนาะ
เออ
มันแม่นบ่ละเดียวคือติดตัวนี้
เอาอยากเอา
โอ้ย เดียวเจ้าบ่ดิ
เดี๋ยวเจ้าเลยแล้ว
เดี๋ยวบ่
เออเดียวเจ้าบ่ดิ
วันพาววันพาว
มันฟ้าวเจ้าอย่าไปเขียนเร็วเลยแม่นล่ะ
เออ
เดียวมันสิไปทำนองนั้นนี่บาดนี่
หนึ่งตัวเดียว
ค่ะ
ตัวนี้หัวก็หัวที่สิบห้า
มันมีผู้
งวด
ตัวเดียว
ถือว่าที่รถ
เอาค่ะมาสรุป
งวดที่สิบ
ขึ้นไป
โค้งสุดท้าย
ห้า
แม่น
ของพ่อศักดิ์เนาะค่ะเลขพ่อศักดิ์
ตัวเดียว
ที่ละเตีย
พ่อศักดิ์เพิ่นบอกว่าเน้น
ค่ะ
หนึ่ง
บนเป็น
หนึ่งนะคะ
ตัวเดียวเน้นๆนะคะ
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง
เน้นหนึ่งตัวเดียวเลยเนาะค่ะจับใส่เลยค่ะหนึ่งแปดหนึ่ง
ค่ะ
เขาเล่นดีว่าเล่าเนาะ
เก้านะคะ
บนอย่างเดียว
แล้วก็จะมีหกแปดหกเก้าแล้วก็เก้าแปดแล้วก็เก้า
คือบ่ต้องลิงให้เขาสมัคร
หัวก็เฮ็ดหัวก็เฮ็ดเห็นมือขึ้นนี่
เก้านะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะ
ต้องลิงให้เขาสมัคร
ค่ะ
หัวจะเฮ็ดเห็น
ตัวเดียวแมนแมนหัวก็เฮ็ด
หัวจะเฮ็ดไม่
อ่า
เห็น
มันเถอะ
คลิปนี้วาสนา
แมน
มี
เฮ็
ก็ขอตัว
เบิดคน
ดไม่
ลาไปก่อนนะคะ
หนึ่งตัวเดียว
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องวาสนา
เฮ็ดไม่
เอา
นำโชค
บ่ค่ะ
ครับผม
นำแน่เด้อค่ะพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์อีกสอง.